โอ้โหโอ้โห น้ำน้ำเปียกหมดแล้วชาโค ชาโคเล่นน้ำฝนเปียกหมดละ โอ้โหโอ้โหโอ้โห เพื่อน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  โอ้โหโอ้โห น้ำน้ำเปียกหมดแล้วชาโค ดูซิชาโคกลับมาหรือยัง สดชื่นตอนฝนตก ดูซิชาโคกลับมาหรือยัง ชื่นชุ่มฉ่ำ บรรยากาศฝนตก เร็วเร็วเร็วไปแล้วไปแล้ว สนุกเขาเลยชาโค ชาโค โอ้ดูค่ะชุ่มฉ่ำเลย ดู ต้นไม้ก็เลยสดชื่นไปด้วยเลย โอ้ พามาดูฝนตกค่ะทุกคน ฝนตก น้ำท่วมน้ำท่วมบ้าน ชาโคเล่นน้ำสนุกเลย พามาดูฝนตกค่ะทุกคน ฝนตก น้ำท่วมน้ำท่วมบ้าน ชาโคเล่นน้ำสนุกเลย แต่เนี่ยฝนตกแล้วเดี๋ยวจะเอาโกโก้ไปปลูกไปปลูกแล้วนะคะไปลงสวนละ ฝนสดชื่นชุ่มฉ่ำเลยค่ะ โอเคนะคะทุกคน ฝนตกเช้านี้ชุ่มฉ่ำเลย เพื่อนๆเห็นชาโคไหมชาโคกระโดดเล่นน้ำฝนใหญ่เลย น่าจะตกนานกว่านี้หน่อยนะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมคลิปนะคะ บรรยากาศฝนตกชื่นใจ ไม่เพื่อนๆรับ ดูค่ะ ชุ่มฉ่ำเลย ต้นไม้ก็เลยสดชื่นไปด้วยเลย ว้าวต้นอะไรนะต้นข่า ต้นข่า สดชื่นตอนฝนตก ว้าวต้นอะไรนะต้นข่า ต้นข่า สดชื่นตอนฝนตก ชอบชอบ สนุกเขาเลย แต่สักพักชาโคก็จะวิ่งเข้ามา ชื่นชุ่มช่ำ บรรยากาศฝนตก เนี่ยฝนตกแล้วเดี๋ยวจะเอาโกโก้ไปปลูกไปปลูกแล้วนะคะไปลงสวนละ ฝนสดชื่นชุ่มฉ่ำเลยค่ะ โอเคนะคะทุกคน ดูค่ะชุ่มฉ่ำเลย ต้นไม้ก็เลยสดชื่นไปด้วยเลย ฝนตกฝนตก น่าจะตกนานกว่านี้หน่อยนะ กลับมาเร็ว เล่นน้ำฝนใช่ไหม เล่นน้ำฝน ขนมเข่งให้มานะคะ อุ้ยดูลมแรงไม่แรงดูต้นไม้สิคะดูยอดตำลึง ยอดตำลึงไปหมดเลยมาเกาะตรงบ้านเลย มะละกอเลยสดชื่นเลยต้นไม้เลยสดชื่นเลยค่ะ เพื่อนๆเห็นชาโคไหมชาโคกระโดดเล่นน้ำฝนใหญ่เลย <laughs> ชาโคเล่นน้ำฝนเปียกหมดละ โอ้โห เพื่อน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  ต้นไม้ก็สดชื่นเลยค่ะ ดูนะคะดูต้นมะละกอนี้สดชื่นเลย ชมค่ะขอบคุณมากๆนะคะ สดชื่นเลยค่ะเช้านี้ดูบรรยากาศสวยๆขนมเข่งให้มานะคะ อุ้ยดูลมแรงไม่แรงดูต้นไม้สิคะดูยอดตำลึง ยอดตำลึงไปหมดเลยมาเกาะตรงบ้านเลย มะละกอ ตกลมหน่อยทุกคน ฝนตกเลยชุ่มฉ่ำเลยค่ะ เล่นน้ำฝนใช่ไหม เล่นน้ำฝน พามาดูฝนตกค่ะทุกคน ฝนตก น้ำท่วมน้ำท่วมบ้าน ชาโคเล่นน้ำสนุกเลยดูชาโคก็เล่นน้ำฝนนะ สดชื่นเลยค่ะฝนตกเช้านี้ ฝนตกเช้านี้สดชื่นเลยค่ะทุกคน ตกลมหน่อยทุกคน ฝนตกเลยชุ่มฉ่ำเลยค่ะ สดชื่นตอนฝนตก กอค่ะต้นมะละกอล้ม น่าจะเป็นมะละกอ โน่นต้นต้นที่แม่ขนมเข่งให้มานะคะต้นโกโก้ค่ะ เดี๋ยวเราเอา <laughs> โอ้โหโอ้โห น้ำท่านเปียกหมดแล้วชาโคเลยสดชื่นเลย ต้นไม้เลยสดชื่นเลยค่ะ ชื่นชุ่มฉ่ำ บรรยากาศฝนตก เล่นน้ำฝนใช่ไหม เล่นน้ำฝน